ตาแหกไฮไลท์ข่าวสารฟุตบอลเด็ดดูแล้วฮาตาอย่าพร่องมีที่นี่ที่เดียว ตาแหกฟุตบอลคลับ ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมต้อนรับฤดูกาลใหม่กับ THSBO333 ลุ้นรับเสื้อทีมสโมสรในดวงใจของท่าน ของแท้จำนวนทั้งหมด 3 รางวัล ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมได้ที่ www.facebook.com/tahaek นะครับ ผมพร้อมแล้วครับ RUDIGER พร้อมย้ายซบสิงห์ 20 ล้านปอนด์ สื่อผู้ดีปูดข่าว ANTONIO RUDIGER เซนเตอร์แบ็กเฟาเอฟเบสตุ๊ตการ์ทกองหลังอนาคตไกล พร้อมโยกรับใช้เชลซีด้วยราคา 20 ล้านปอนด์ช่วงหน้าร้อนนี้ หลังเพิ่งชวดย้ายซบโรม่า ก่อนหน้านี้กองหลังวัย 22 ปี ได้พูดคุยกับ RS โรม่าเกี่ยวกับการย้ายไปร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัว แต่ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวไป หลังจากนั้นสิงโตน้ำเงินคราม ต้องการคว้าตัวนักเตะ และล่าสุด Daily Express รายงานว่า RUDIGER พร้อมย้ายไปเล่นในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในราคา 20 ล้านปอนด์ ขอขอบคุณ THSBO333.com สปอนเซอร์ใจดี ตัวแทนโดยตรงจาก SBOBET เพื่อคอบอลโดยเฉพาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ